คน 4 แบบนี้ที่มะเร็งรักและอยากมาอยู่ด้วย มะเร็งเกิดขึ้นได้กับคนทุกคนเลยค่ะ แต่จะมีอยู่ 4 ประเภทนี้ค่ะ ที่มะเร็งชอบที่จะมาอยู่ด้วย คนประเภทที่ 1 ค่ะ คนที่ชอบทานเนื้อสัตว์มากๆ และทานผักน้อยๆนะคะ โดยเฉพาะเนื้อสัตว์ที่ปิ้งย่าง เนื้อสัตว์มีเส้นใยอาหารน้อยนะคะ ถ้าเราทานไปมากๆ แล้วทานผักน้อยทำให้เกิดสารพิษตกค้างอยู่ในลำไส้เยอะจนกลายเป็นมะเร็งตามมา โดยเฉพาะอาหารปิ้งย่างนะคะ ก็จะมีสารก่อมะเร็งที่มากขึ้น คนประเภทที่ 2 ก็คือคนที่ท้องผูกบ่อยๆ ค่ะ ถ่ายอุจจาระไม่ค่อยหมดทำให้มีสารพิษตกค้างอยู่ในร่างกายของเรา ปล่อยไว้นานๆ ก็จะเป็นอันตรายสะสมสะสมจนเป็นมะเร็ง คนประเภทที่ 3 นั่นคือคนที่นอนดึกนอนน้อย ภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราจะทำงานได้น้อยกว่าคนปกติ มีผลให้เซลล์มะเร็งเนี่ยเพิ่มจำนวนได้อย่างรวดเร็ว ไม่ถูกร่างกายกำจัดออกไป จนกลายเป็นมะเร็งที่ลุกลามไปทั่วร่างกายเราค่ะ และคนประเภทที่ 4 นั่นก็คือ คนที่มีความเครียดอยู่เป็นประจำค่ะ ตามปกติเนี่ยร่างกายของเราสามารถจัดการกับเซลล์มะเร็งได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเครียดมาก ภูมิของร่างกายเราก็จะต่ำ การกำจัดสารมะเร็งที่อยู่ในร่างกายของเราก็จะไม่เกิดขึ้น เป็นโอกาสที่จะทำให้เราเป็นมะเร็งได้มากกว่าคนอื่นค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าเป็นคนทั้ง 4 ประเภทนี้นะคะ มะเร็งจะได้ไม่มารักเรา เราจะได้ไม่เป็นมะเร็งค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากพยาบาลจุ๋มนะคะ สุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งที่แท้จริงค่ะ